สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Keeway ในการเดินหน้าบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย หลังจากที่ Keeway ได้เปิดตัวเจมม่า125 รถสกูตเตอร์สไตล์โมเดิร์น เครื่องยนต์ 125 ซีซี และ V302C cruiser สไตล์อเมริกัน bobber เครื่องยนต์ V-twin 300 ซีซีไปแล้ว ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ cruiser ของเมืองไทยมากพอสมควรทีเดียว และล่าสุดคลิปที่ผ่านมา ผมได้มีการนำเสนอรถ cruiser อีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Napoleon 450 มันให้ความโดดเด่น ด้านดีไซน์ที่เห็นแล้วสะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง มิติตัวรถไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ไซส์กำลังดี เครื่องยนต์ V-twin ขนาด 448 ซีซี ก็ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า มันจะมาเปิดตัวในเมืองไทยช่วงเวลาไหน จะเปิดตัวจริงหรือไม่ และจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ ล่าสุดผมได้เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ เพื่อดูข้อมูลของ Napoleon 450 ก็ปรากฏว่ามันกลายเป็น Napoleon 500 ไปแล้วครับ นับเป็นการปรับเปลี่ยนโมเดลที่รวดเร็วเหลือเกิน Napoleon 450 เพิ่งจะเปิดตัวไปที่งานปักกิ่งมอเตอร์โชว์ 2023 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 พฤษภาคม พศ 2566 มาถึงวันนี้ยังไม่ครบ 1 ปี ก็ได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ เพิ่มจาก 448 ซีซี เป็น 475.6 ซีซี โดยมีการเพิ่มขนาดของกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น จากเดิม 67 มิลลิเมตรเป็น 69 มิลลิเมตร ใหญ่ขึ้น 2 มิลลิเมตร ขณะที่ช่วงชักยังคงเท่าเดิม 63.6 มิลลิเมตร แม้ว่ามันจะไม่ได้ให้ซีซีเต็มเกือบ 500 ซีซี แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ 475 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 50.28 แรงม้า หรือ 37 กิโลวัตต์ ที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 42 นิวตันเมตร ที่ 6,700 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตัวเลขความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์จีนนั้นจะแข็งกว่ามอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นที่ผลิตในเมืองไทย รุ่นนี้มี 6 เกียร์ ขับเคลื่อนด้วยสายพานแบบฟันเฟือง มี Assist and Slipper Clutch และมี Traction Control System ป้องกันล้อหลังลื่นไถล ควบคุมการทรงตัวให้มีความมั่นคง หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ LCD ทรงกลม ผมบอกไปแล้วครับว่า จุดที่ผมชื่นชอบนั้นก็คือ การออกแบบครอบโช้คอัพหน้าที่มีความสวยงามและโดดเด่น เบาะนั่งเดี่ยว และดีไซน์โช้คอัพหลัง แบบซ่อนใน มีฝาพลาสติกครอบไว้ ดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount ของเบนด้า4ลูกสูบ มาพร้อมกับ ABS 2 Channel มีบางท่านสงสัยครับว่า ยางหน้าหลังขนาดเท่าไหร่ ทำไมใหญ่เหลือเกิน ยางหน้าขนาด 150/80 วงล้อ 15 นิ้ว ยางหลัง 180/65 วงล้อ 16 นิ้ว บอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลยครับว่า ถ้าเจ้า Napoleon 500 คันนี้มาเปิดตัวที่เมืองไทยเมื่อไหร่ ผมจะไปจองเป็นคนแรก ส่วนคุณผู้ชมที่จะมาจับจองเป็นคนที่ 2 ที่ 3 ต่อจากผม ก็ยินดีครับ เอาไว้มาขี่เที่ยวเล่นช่วงสุดสัปดาห์ มานั่งพบปะพูดคุยกัน โดยส่วนตัวของผมแล้วมีความชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ cruiser เอาไว้โอกาสหน้าครับ จะมาเล่าให้ฟังว่ารถประเภทนี้มันเป็นอย่างไร น่าขี่มากน้อยแค่ไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Keeway กันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน